คุณคิดว่าอะไรคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อันผู้สาวครับคือเป็นตาฮักนะครับ อันบ้านอยู่ไสเนาะครับ ขอเว้านำแหน่เด้อครับ อายุเท่าใดแล้วครับ มีแฟนแล้วไปแล้วครับ ขอจีบสิได้บ่ครับ ขอนั่งใกล้ๆเด้อครับ โอ้ย งาม อันผู้สาวครับ ผมบ่มีแฟนเด้อครับ อยากมักมักได้เด้อครับ รับรองบ่ผิดหวังครับ บ่รอเราใจเด้อครับ ลองเบิ่งก็ได้เด้อครับ โอ้ยใจสิขาดแล้วครับ มามักกับผมเด้อครับ โอ้ยสะออน ผู้สาวบ้านใดละขึ้นเซเธอแก้มมีแต่หมองแต่แนมละเธอแก้มเธอปากตาเจ้ากันใหญ่นะเอิกเจ้ากันใหญ่นะปากเจ้ากันใหญ่ปากมีแต่แนวใหญ่ๆละดูดีไปเบิดผิวพันคนเจ้าละเขาเป็นเติมักแล้วคนงามมักเจ้าไปเบิด ทุกซอกทุกมุมโอ้ยอยากมุมลือ อันผู้สาวครับ ขอเบอร์ได้บ่เนาะครับอยากโทรไปเล่นน้ำครับเมื่อแรงว่างบ่เนาะครับ อยากสวนเที่ยวภาคเจ้าครับตื่นเช้าจังกลับเนาะครับ ตกลงมากันเนาะครับ มักแล้วมักเลยเด้ครับ โอ้ย มักอีหลีเด้เนี่ยเข้าใจบ่
Remix.
ผู้สาวบ้านใดละขึ้นเซเธอแก้มมีแต่หมองแต่แนมละเธอแก้มเธอปากตาเจ้ากันใหญ่นะเอิกเจ้ากันใหญ่นะปากเจ้ากันใหญ่ปากมีแต่แนวใหญ่ๆละดูดีไปเบิดผิวพันคนเจ้าละเขาเป็นเติมักแล้วคนงามมักเจ้าไปเบิด ทุกซ ตัวคุณโอมโอ้ย อยากงมลึก อันผู้สาวครับ ขอเบอร์ได้บ่เนาะครับอยากโทรไปเล่นน้องครับเมื่อแรงว่างบ่เนาะครับอยากชวนเธอเพื่อตัวครับตื่นเช้าจังกลับเนาะครับ ตกลงมากันเนาะครับ มักเร็วมักเลยเด้ครับ โอ้ยมักอีหลีเด้เนี่ยก็จะว่า
มาแล้วกับแท็บเล็ตรุ่นใหม่จาก Samsung นะครับกับ Galaxy Tab เอ สิบเอ็ด นั่นเอง ตัวนี้หน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ รุ่นขายดีรองรับ สี่จี โทรออกได้นะครับ และฟีเจอร์ต่างๆ ครบครันเลยทั้งดูหนังฟังเพลงได้หมด มากับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด แปดจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ขนาดใหญ่แสดงผลได้ดีทั้งแนวตั้งและแนวนอนนั่นเองนะครับ มุมมองการแสดงผลอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ความสว่างอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย ดูหนังฟังเพลงใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้แบบลงตัวรุ่นนี้แน่นอนครับรองรับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ อย่างที่บอกคือเวลาเรา scrolling อะไรต่างๆเนี่ยมันมีความ smooth มากยิ่งขึ้น สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ รวมถึงปรับขนาดตัวอักษรนะครับ ก็สามารถปรับได้แบบใหญ่สะใจเลยนะครับ เหมาะกับให้ผู้สูงวัยใช้ หรือใช้งานได้แบบไม่ต้องเพ่งสายตานะครับ เช่นเดียวกับการปรับขนาดการแสดงผลของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะ ตัวเครื่องมีให้เลือกสีเดียวนะครับ คือสี Grey Body เป็นวัสดุโลหะ
Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอ แอบมองเธออยู่เป็นประจำเฝ้ามองเธอในทุกๆวัน อยากจะเก็บเอาเธอไปฝันเป็นไปได้ไหมที่ให้เธอนั้นมากอดตอนนอน แล้วเธอจะรู้ว่าฉันเป็นนักร้องโรงเรียนนั้นมันไม่เจ้าชู้ ถ้าเธอไม่เชื่อใจกันก็มาลองดูก็ได้มันก็คงจะดีถ้ามีเธอเฝ้าในที่โชว์เพียงแค่เธอยิ้มมารับตัวของฉันนั้นก็ too slow อยากให้เธอพูดคุยไม่ใช่แค่มองกันนะ you know this you know.